ผมนายเกษมคงบาง อยู่ ตำบลพบพระอำเภอพบพระ หมู่ 8 เกษตรพัฒนา บ้านเลขที่ 23/2 ได้ปลูกกะหล่ำ 5 ไร่ แต่ราคาไม่มี กิโล 2 บาทยังไม่มีคนมาซื้อเลยครับ ขาดทุนครับ
กะหล่ำเนี่ยปลูกกี่วันครับเนี่ย
ประมาณ 2 เดือนครับ
2 เดือน
ครับ เพาะกล้าไป 1 เดือน
เพาะกล้า 1 เดือน
ครับ
แล้วมาปลูก
ปลูก 2 เดือนครับ
แล้วรดน้ำได้ไหม
รดด้วยครับ
รดน้ำวันละกี่ครั้งฮะ
วันละครั้งมั่งสองมั่งครับ
ต้นทุนเยอะไหม
ต้นทุนขั้นต่ำก็ประมาณ 15,000 ขึ้น
ต่อ 1 ไร่
ครับ
15,000
ครับ
เราใส่ปุ๋ย
ถ้าหนอนเยอะก็มากกว่า 15,000
เราใส่ปุ๋ยกี่ครั้ง
3 ครั้งครับ
3 ครั้ง
4 ครั้ง รองพื้นครั้ง ข้างบน 3 ครั้ง
รองพื้น 1 ครั้ง
ครับ
ข้างบน 2 ครั้ง
ครับ
ได้กี่วันถึงตัด
ประมาณ 60 วันครับ
60 วัน
ครับ
ปกติปีที่ผ่านมาปลูกรุ่นนี้นี่ปลูกไหม
ปีที่แล้วไม่ปลูก ปลูกต้นเมษาออกเมษาในรุ่นนึง ราคาก็พอได้อยู่
ปีที่แล้วช่วงนี้ราคาเป็นไงบ้าง
ปีที่แล้วก็ดีครับ แต่ปีนี้ปลูกกันเยอะเกินไปครับ <laughs> ครับ เยอะมากเกิน ก็เลยถูกทั่วประเทศเลยออกกันนะ
ถูกเลย
ครับ
ค่าแรงที่ตัดวันนี้ก็คิดยังไง
ถุงละ 3 บาทครับ
ถุงละ 3 บาท
ครับ เบ็ดเสร็จก็ 900 ถุงก็เป็นเงิน 3 9 27 2,700 ต่อ 1 คัน
2,700 ต่อ 1 คัน
ครับ
อ๋อถุงละ 10 โล
ครับ แต่ไม่รวมค่าถุงนะ
อ๋อ
เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 4,000
ค่าจ้างขึ้นรถด้วยนะ
ครับ ค่าถุงค่า แรงงาน
ถ้ามีคนสนใจอยากช่วยซื้อกะหล่ำเนี่ย
ครับ
เราติดต่อได้ที่ไหน
ติดต่อได้เบอร์ 085-267-6364 ครับ
ย้ำอีกครั้งครับ
085-267-6364
หรือเดินทางมาที่
กม.8
กม.8 ติดต่อได้
ใช่ ครับ
ภายในกี่วันเนี่ย
ประมาณ 4 วันครับ
4 วัน ถูกก็ขาย
ครับ